สวัสดี ผมอัดโซเดียม วันนี้เราจะมาตัดไม้ กันประมาณ 9 ท่อน เพื่อที่จะ เอามาใส่เติมไฟแล้วก็สร้างแผนที่ให้เราได้เดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น ตอนนี้เรากำลังตัดไม้ได้กองที่ 2 ตอนกองที่ 3กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแถวๆนี้มีถ่านหินหรือเปล่า อยากได้ถ่านหินสักหนึ่งก้อน พึบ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  ตัดไม้เสร็จเราก็ เอาไม้เข้าไปใส่ในเครื่องบด แล้วก็สร้างแผนที่ออกมาเลย แล้วก็วางแผนที่ตรงนี้ จากนั้นเราก็เติมไฟให้มันเป็นเลเวล 2 ซะ แล้วเราก็หาเชื้อเพลิงต่อเนื่อง เราเจอบ้านอยู่ตรงนั้นและเราจะเข้าไปดูว่าบ้านหลังนี้มีเก้าอี้หรือเปล่า นั่นไง ฉันเจอเก้าอี้ และฉันก็เปิดกล่องออกมาดู ว่ามันมีอะไรด้านในหรือเปล่าจ้าเอ๋ โอ้ ฉันได้กระสอบดีมา ซึ่งไม่ต้องใช้เท้ากระต่ายเพื่อการแลกมัน และฉันก็ได้วิ่งกลับไปเติมไฟอีกรอบหนึ่งให้มันเป็นเลเวล 3พอมันเป็นเลเวล 3 ฉันก็ต้องวิ่งหาเชื้อเพลิงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเป็นเลเวล 4 ระหว่างหาเชื้อเพลิงก็หาของกินไปด้วยเลย โอ้โห ฉันแม่นมาก อย่ากระโดดสิเจ้ากระต่ายน้อย อยู่นิ่งๆไว้ ไม่เจ็บหรอกนาเจ็บนิดเดียว หลังจากที่เราหาเชื้อเพลิงแล้วตอนนี้เชื้อเพลิงไม่มี เอ้ย เราเจอเหมืองถ่านหิน ในนี้มีถ่านหินประมาณ 4 ก้อนให้เราเก็บ ซึ่ง เราดวงดี จากนั้นเราก็เปิดกล่องนิดหน่อยเพื่อที่จะได้อาวุธมาอีกชนิดหนึ่ง เขาบอกว่ากลางคืนกำลังจะมา อู้หู เราได้หอกมา วิ่งกลับฐานก่อนดีกว่า เราจะไปเติมเชื้อเพลิงอีกรอบหนึ่ง แต่ระหว่างนั้นฉันสอดส่องสายตาไปหาเชื้อเพลิงต่อเนื่อง ซึ่ง มันไม่มีเลย และเราก็เติมไฟมัน ตอนนี้แผนที่เราเลเวล 4 เรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่มีไฟฉาย หอคอยไฟฉายมันอยู่ตรงไหนกัน เพราะว่ามันมีเจ้ากวางน้อย แอบมองเราอยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย หอคอยไฟฉายมันอยู่ตรงไหนกันวะ ฉันอยากได้ไฟฉายสักหนึ่งกระบอก เอามาใส่น้ำน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ และแล้ว ก็ถึงรุ่งเช้าวันต่อมา วันที่ 2 ซึ่งฉันไม่ต้องไปแลกกระสอบดีละ เพราะว่าฉันเปิดได้กระสอบดีมาแล้ว ตอนนี้ฉันสอดส่องสายตาหาไฟฉาย ไม่มีเลย โอ้พระเจ้า ฉันเจอถังน้ำมันแกลลอนนี้ ทำให้ฉันอยู่รอดไปอีก30วัน ปึ๊บ และตอนนี้ฉันหิวใช่ฉันหิว ฉันต้องการกินเนื้อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หอคอยไฟฉายมันอยู่ตรงไหนกันวะ นั่นไงเอ๊ะเอ๊ะฉันเจอแล้ว มานี่เจ้าหมาน้อย มาให้ฉันแดกซะดีๆ อึ๊บ หลังจากนั้นฉันก็ต้องหาเชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่อง นิดหน่อย และก็สายตาฉันหันไปเห็นไอ้พวกลัทธิเวร อึ๊บ มานี่ มานี่เลย มานี่เลย ฉันจะเข้าไปขโมย ขโมย ขโมย และก็ขโมย ไปละจ้า ฉันขออนุญาตขโมยศพหมาป่าตรงนี้เพื่อเอาไปเป็นเชื้อเพลิง ดูสิ ดูมันตามฉันสิ มันวิ่งตามฉันไม่ทันน่ะ โอเค ตอนนี้เหมือนกับว่าเชื้อเพลิงฉันพอละ หลังจากนั้นก็ รอเวลา แต่ฉันว่า เราต้องไปหา เชื้อเพลิงเพิ่มอีกหน่อย แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะ ฉันเจอโรงนา และหมาป่ามันอยู่หน้าโรงนา สองตัว ฉันต้องกำจัดมันก่อน เขาบอกว่ากลางคืนกำลังจะมาอิ ฉันเจอปราสาทเพชรตรงนั้น นั่นแหละสิ่งที่ฉันตามหา และฉันจะมาในอีก 12 นาที เดี๋ยวฉันจะมาจัดการหาเพชร และฉันได้อาวุธมาอีกหนึ่งชนิด ฉันขอกลับบ้านก่อนตอนนี้ ซึ่งมันไม่ปลอดภัยเอาซะเลย ว่าไงจ้ากระต่ายน้อย โอ้โอ้ ตอนนี้ไฟระดับเลเวล 4 แล้ว ฉันพอละ ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว และหลังจากนี้ หนังก็กินเวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมง เอาละตอนนี้คืนวันที่ 4 เรียบร้อยแล้ว จะมีลัทธิบุกฉันในคืนนี้ ซึ่งมันจะมากัน2ตัว มันจะง่ายมากๆ มันมากันแล้ว มันมากันแล้วนั่นไง นั่นไง นั่นไง เข้ามาสิไอ้พวกลัทธิโง่ เข้ามาที่ เข้ามาสิเรียบร้อย และรุ่งเช้านี้ฉันจะไปปราสาท ฉันจะเดินทางไปปราสาท ปราสาทเพชรนั่นนะ และตอนนี้ฉันอยู่หน้าปราสาทเรียบร้อยแล้ว มันยังเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง ไม่ใช่สิ1 นาที 20 วินาที ซึ่งมันน่าเบื่อมากกับการต้องรอเวลา เอาละปราสาทกำลังจะเปิดอีกใน 10 วิ ฉันจะเข้าไป เข้าไปเลย มันจะมีพวกลัทธิเกิดตรงกลาง แล้วก็จัดการมันเลย จัดการมัน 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 แล้วมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมันจะเกิดทางด้านขวา จัดการมัน แล้วมันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเกิดทางด้านซ้าย เรียบร้อย จากนั้นประตูก็เปิดไปชั้น2 ชั้น2มันจะมีกลุ่มตรงกลาง1กลุ่ม แล้วก็จะมีกลุ่มตรงประตูนั่น1กลุ่ม และมันจะมีทางขวาอีก1กลุ่ม และตรงประตูทางเข้าอีก1กลุ่ม และจากนั้นประตูก็เปิดให้เราขึ้นไปชั้น3 ชั้น3นี่มันจะมีกลุ่มตรงกลาง1กลุ่ม อุ๊ย ฉันโดนลูกธนู มาดิ ฉันต้องถือหอกโอเค ฉันต้องปา เข้าไป แล้วก็ถือหอก โอเคฉันจะล่วงแล้ว มานี่เจ้าหนูน้อย มานี่ เรียบร้อย และเกิดด้านหลังอีกหนึ่งกลุ่ม และมันจะมีเกิดตรงประตูอีกหนึ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายละ อุ้ยมันวิ่งมาแล้วมันเห็นฉัน และก็ประตูก็เปิดแค่นี้แหละได้เพชรและซึ่งมันง่ายมากลองเอาไปทำตามกันดูล่ะ